อ่ะ ดูแลดีๆนะ ว่าแต่ เองจะเอาไปเล่นเกมใช่ปะ
คือเราจะเอาไป
ครั้งหนึ่งผมเคยมีความสุขมาก ที่ผมกับน้องเคยได้ใช้ชีวิตเคียงข้างกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผม แต่วันนี้กลับเหลือเพียงความทรงจำ ซึ่งคอยตอกย้ำว่า ช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกับน้อง คือสิ่งเดียวที่หัวใจของผม ยังคงโหยหาคิดถึงไม่สิ้นสุด ทุกความทรงจำยังคงวนเวียนเหมือนไม่เคยถูกพรากไปไหน
คือเราคิดถึงน้องสาวอะ เราเลยจะขอยืมแว่น วี อาร์ หน่อย
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลยสักวันและใจก็ยังคงแอบหวังว่าสักวันเธอจะกลับมา ยังคงคิดถึงวันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึงวันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึงวันวานวันนั้นที่มีเเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึงวันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราว